กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมบ่าวเตี่ยพารวยเดินทางมาวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อครับบ่าวเตี่ยก็จะมากราบไหว้แล้วขอพรแล้วบ่าวเตี่ยก็จะไปจุดธูปขอเลขครับ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณไปฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมทั้งบ้านวันที่หนึ่งที่ผ่านมาบ่าวเตี่ยก็จุดธูปขอเลขกับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณบ่าวเตี่ยก็ได้เลขหกสองสองหกครับพอดีบ่าวเตี่ยก็เลยมาจุดธูปขอเลขใหม่ครับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณไปฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบ่าวเตี่ยไปขอเลขเด็ดสามตัวไปฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมทั้งบ้านครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวเตี่ยด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวบ่าวเตี่ยจะเข้าไปจุดธูปขอเลขกับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขของความกันครับบ่าวเตี่ยเดินทางมาเกือบจะถึงหน้าองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วครับ ครับเดี๋ยวรอสักพักครับท่านผู้ชมอยากจะเข้าไปจุดธูปขอเลขกับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวรอสักพักครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเตี่ยจะมากราบองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับบ่าวเตี่ยก็จะจุดธูปขอเลขกับองค์ปู่บ่าวเตี่ยก็เลยจุดธูปขอเลขกับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณแต่อีกรอสักพักครับท่านผู้ชมว่าองค์ปู่จะให้เลขตัวใดครับเลขเสียงไทายของบ่าวเตี่ยครับเจ็ดแปดหกครับครับบ่าวเตี่ยจะคอยเบิ่งตัวแรกครับว่าองค์ปู่จะให้ตัวไหนครับครับเลขแปดนะครับเลขแปดตัวแรกเลขแปดครับครับเดี๋ยวบ่าวเตี่ยจะเบิ่งตัวที่สองครับตัวที่สองคือจะเป็นเลขหกครับ ครับตัวที่สองก็เลขหกเลยครับ เดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาไปเบิ่งตัวที่สามว่า ตัวสุดท้ายว่าปู่จะให้ตัวไหนครับ ครับออกมาเห็นแล้วครับท่านผู้ชม หาครับท่านผู้ชม ดูชัดๆครับ แปดหกห้าครับ ครับแปดหกหาเลยครับชัดๆ เอาเตรียมมาติดตามตัวเลข มาจุดธูปขอเลขครับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ก็ให้แปดหกหาครับท่านผู้ชมครับแปดหกหาครับหมุนเอาเลยครับท่านผู้ชมหมุนเอาครับหมุนเอา ครับ บ่าวเตี้ยจับปิงปองเด็กเด็กปิงปองกันเลยหกแปดเจ็ดครับหมุนเอาครับเพื่อกันครับท่านผู้ชมครับเพื่อเป็นแนวทางเลขรัฐบาลฉลากกินแบ่งครับครับปากกามาจดไว้ครับท่านผู้ชมหรือว่าแคปหน้าจอไว้ครับ ครับปากกามาจดไว้และแคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชม ครับเพื่อเป็นแนวทางเลขรัฐบาลฉลากกินแบ่งครับ ครับ ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับ ครับบ่าวเตี้ยก็เลยเลขไว้ฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมทั้งบ้าน หวยวันที่สิบหกมิถุนายนหกหกครับ บ่าวเตี้ยกะขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งบ้านมีโชคมีลาภเฮงๆมันๆครับหวยวันที่สิบหกมิถุนายนหกหกครับครับบ่าวเตี้ยมีคลิปมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ฝากท่านผู้ชมท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ